สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สาธิตการหาหมายนะครับ กับเทสน้ำหอมสุดไอ้ขวดไม้ครับที่มักไว้ เพิ่งมักได้ประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แหละครับ อ่านี่ครับหมายผมนี่เป็นประมาณนี้ครับ ห้อยกัดเข่าครับพี่น้อง เดี๋ยวห้อยกัดเข่า ตัวนี้นะเนี่ยเป็นหนูพุกครับผมหนูพุกแท้ๆเลย หมายนี่ผมมาท่านได้แมวอีกตัวอยู่ผมอยากได้แมวครับผมเหลือดวงมาสามอัน อ่ะจังได้ไปเบิ่งกันนะว่ามื้อเสาร์ โอเคครับมื้อเสาร์รอติดตามผม ใส่ดวงสิบห้าหลังแต่ว่าเหลือมาจุดนี้อีกสามหลังครับ อ่ะมื้อเสาร์ค่อยไปเจอกันนะครับเด้อพี่น้อง ว่ามันที่หมานบ่ สวัสดีครับพี่น้องสองทุ่มครับพี่น้อง มายามบ่วงดีดครับ โดนแล้วครับโดนหนูพุกครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับจับหางก่อนเดี๋ยว จับหางครับ อ่าเรียบร้อยอุ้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 ย อ้าว เอาหนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปกันต่อครับพี่น้องบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่กรงไว้นี่เสียอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ดีครับผม
ไปไปยามหนูกันครับพี่น้องใส่ดวงไปนี่สองอันครับ ห้อยกัดหญ้า มันที่มีโตบ่ หลุนเลยครับ หลังจากมาขึ้นเอาไปแล้วตัวหนึ่ง ผมเริ่มมาพอห้อยกัดหญ้าครับไก่กัดเขามันที่มีโตบ่พี่น้อง มันจะเป็นหนูอย่างกัด ดูสิอุ้ยลม เงียบสิครับ ว้าย กัดหญ้ากัดเขา อันนี้ก็นิ่งครับโอ้มาไก่เลยว่ะฝนตกครับเมื่อคืนนี่ท้องใจเลยครับ พอเป็นยังครับไปไปต่อครับ ขี่รถเลยครับพี่น้อง เอาลองดูครับอันนี้เขาปะนี่ตัวปะครับหนูทงนี่ ผมว่ามั่นใจเลยนะครับผมว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ นะเฝ้าครับพี่น้องเลย นิ่งสิครับ ถือถือถือเอานั่นเนี่ย ถือเอาห่วงเลย ยกขึ้น นะครับพี่น้อง ลงมาหมายใส่ เอาพี่น้องลองมึงดู ใส่ละใส่ไปใส่ละ เฮ็ดไม้ไปไกลแต่ปะ อืม ใส่ไปสิเลยปะเห็นห้อยภูเขาปะ เห็นห้อยภูเขาอยู่นี่ มันจะมีตัวว่าพี่น้องเอ้ยตัวนี้ จะได้กินวะ เอ้ายังมีตัว ทำมันได้อย่างนี้ เอ้ยโอ้ตัวสวยเลยอยู่ เอ้ายังมีตัวครับ โอ้ ใส่น้ำทางยางครับพี่น้อง บ่พอหูพอขวยหรอกครับหายากครับช่วงนี้หูกับขวย อ่าโอเคครับเอาเสีย เดี๋ยวเอาโซดู นี่ทำได้อย่างนี้ ไปต่อครับ เห็นไหมบ่ ตัวก็ยางลงไปท่านเห็นไหมอยู่ดิ เอา มีดดุกหนองมาน้ำครับพ่อได้เว้าได้หัว เอาดูหน่อยดูพี่น้อง อันนี้ไม่โตปะ ผมว่านี่แบบมีสิทธิ์หลุดเลยอ่ะ อู้สม อู้ ใช่ละ ใช่ปะใช่ปะ ใช่ไปใส่น้อยเนี่ย ฮึ ใส่ไปใส่ละ เออใส่ไปใส่ละอยู่ไปบ้านี่ โอ้อยู่อยู่ใส่ที่เนี่ย โอ้อันนี้บ่เข้าเลยครับ โอ้ย งามไหม อ๋อ เขาใส่จากอันไว้อยู่นี่ไหม อ๋อหมุนคนละกว้างแล้วครับ ไปไปต่อพี่น้อง มันก็นี่ครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวห้อยกัดเขาจักหนูอย่างหนูต้องเขาหนูผูกเอา นี่มันเป็นทางน้ำครับ ผมใส่ไปใส่ปะ ผมใส่ไปใส่ปะ เอาลองดู ใส่ไปหนึ่งตัว อ๋อนี่ครับนี่นี่อันนี้ โอ้ยพวกเขาเลยพี่น้อง มาเลยครับ ที่มันหนูตัวเดียวนั่นบ่ อยู่ทงเนี่ย ไปกันต่อครับ พี่น้องผมใส่หนูทองขาวไป <laughs> ขำๆนะครับ หนูทองขาวนี่ มีคนสั่งก็ดิดดิด บ่ไม่ทองขาวแล้วครับหนูพุกแล้วครับ เอากงมานั่นบ่ เอา โดนหนูพุกแล้วครับพี่น้อง มาหนูทองขาวมาแมนตัวนี้ไหม บ่วงดีดดึงสองสามสี่อันวะ ไปเอากงมาใส่อยู่ กงอยู่หน้าตะกร้าเฮาโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดการนะครับวันนี้ วันนี้จับเส้าหางเลยเส้าหาง เส้าหางอย่าไปเส้าคอเด้อนั่นแหละเส้าหางปุ๊บ จับใส่กรงเลย เอาพี่น้องเอา เอาสัตว์กูซะเอา อย่าไปจับมันท่านเอาเข่ากรงก่อนเอาเข่ากรงก่อนอย่าไปปล่อย ยัดใส่กรงก่อนเลย เออใส่กรงก่อนปล่อยมาเลยเออนั่นแหละพอจบเอา
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เลยตัดลวดมันนี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หนูสดครับไปเลี้ยงครับ ที่ตั้งนี่ประมาณอีกจักจักหลังบอก สองหลังที่พี่น้อง ไอ้ หนูไอ้ยังต่ำวะ ก็เด่นกงสิวะ ถ้ามันขึ้นอยู่เด้ มันก็เบียงเบียงสิวะโอ้ยยังวะ ก็บ่เข่าวะ โอ้ยดวงเบียงเบียงพี่น้อง โอ้ยเบียงแบบไหนเนาะ เอาไปต่อพี่น้อง ห้อยกัดหญ้าไก่กัดเข่าห้องใส่เลย นี่เดี๋ยวพี่น้อง มีตัวปะ วันนี้ไม่มีตัวผ่านเลยครับ อ๋อไป ข้างในต่อครับข้างในอีกสองอัน เห็ดมันลันก่อนนะเห็ดมันลันก่อน เหนียบมือกันเนี่ย ใส่ไม้ก่อน ใส่ไปอีกจะอันปะ จำบ่ได้นี่สมองเวอร์แล้ว ใส่ไปหนึ่งครับพี่น้องวันนี้มีตัวปะ จะอันปะ เห็นห้อยกัดเข่าโอ้ยนิ่งครับ ใส่จักอันปะ ไม่หมายเสียเลยโอ้ยเมียง ไม่หมายเสียเลย เอานี่เดี๋ยวพอแล้วอันนี้ เอาอันนี้ก็โดนเป็นอย่างงี้ให้มันได้อย่างงี้ อี ทางผ่านครับทางเดินครับ อือ ทำเป็นเล่นมึง เอา ใส่เล่นๆกับมันพี่น้องวันนี้สามสี่ตัวอยู่เว้ยวันนี้ ว่ายังวะ ห้อยเหี่ยวห้อยนก
โอ้มันลวงเลย
เอา ลมอยู่ระวังตัวปะทะไรดอกเข้าอีกทีจะไปได้ข้านขึ้นมันที
มันบ่อันนึงอ่ะ
ฮะ
ไม่บ่เป็น <laughs> ขาว
โมเมนโมเมนวะไปไปต่อพี่น้อง มาแล้วครับวันนี้พูดละ เอา เอาดูครับ ดูสิมันจะมีตัวไหม ใส่อยู่ตรงนี้สองอันครับพี่น้องห้องนี่ เป็นจ่ายน้ำ ใส่น้ำมันจะมีตัวปะใช่ละ โอ้ยนิ่งครับพี่น้องมามาไกลเลยวะ อีกนึงครับใช่ละ ใช่ละไม่ใช่ใช่ละ โอ้ยนิ่งครับ ไปไปกันต่อครับไปจุดไฮไลท์เลยครับบัดนี้ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง ผมเป็นห้อยกัดเข่าครับมันที่เข่าปะ ดูสิมันจะเข้าไหม โอ้ยบ่มักไก่เลยพี่น้องเอ้ย งานเข่าเลยวะ เสียของเลยวะ ถือฝนบ่พี่น้องเอ้ยบ่ออกเลยวะ อืมห้อยกัดเข่าอยู่บ่ออกวะ ไปเบิ่งอีกสองหลังหุ่นครับ ไปไปครับ เกือบยางไกลพี่น้อง <laughs> หมายอยู่ต่ำครับ ยางมาพอก็เห็น เป็นยังไงมันจะมีตัวบ่เอาโดนสิครับ อุ้ย แมวบ่วะใส่แมวบ่พี่น้อง โดนสิครับ โอ้ยใส่หนูหน่อยครับหนูกลางๆครับพี่น้องเอายังหมานอยู่ เอาเสีย นี่ ไงทำเป็นเล่น เอาอีกหลังนึงครับพี่น้อง ย้อนเสีย อ่ะอีกหลังสุดท้ายพี่น้องลุ้นกันดิ หลังสุดท้ายครับลุ้นสิมันจะมีตัวไหม ตรงนี้มันเคยกัด มันเคยพลิกกรงผม ใช่ปะ มันเคยพลิกกรงผมเนี่ย ใช่ปะใช่ปะ เอาอันนี้ก็โดนว่าแล้วมึงเคยกัดกรงครับตรงนี้ นี่ มันเคยมันเคยพลิกกรงเฮา ในแมวปะวะ อุ้ยอุ้ยเกือบหลุดพี่น้องเลย เกือบหลุดครับมันคาจะแขวแม่ง ล็อกแขวไว้ที เฮ้ย อี
ตัวเมียซะด้วย
แม่งล็อกตะข้างครับ
เอ้ย
ลวดลัดข้างกับแขวไว้พี่น้องเอาเอามันมาแล้วครับบนในทริปเนี่ยเอา โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปยอดกันเด้อ โอเคครับไปสรุปยอดกันครับสรุปแต้มเศร้านี่ครับพี่น้อง กับงาน ดวงสิบห้าหลังครับกับบ่วงนิดหน่อยครับ พอได้อยู่ได้กินครับมันมันได้หกแต้มครับเมื่อคืนได้ตัวหนึ่ง อยู่ในกรงครับขังไปบ้าน อันนี้ครับเทศน้ำหอมชุดสูตรไหมครับ เพื่อนสูตรไม่ดอกขวดไหมครับสูตรเก่าแล้วครับผมเทเอามาเทศไหม ชุดนี้เพิ่งส่งไปให้ บ่าวศรีสะเกษนะครับหนึ่งขวด อ๋อมันหมานนะครับเพื่อได้เอาไปกระได อ่ะกับฝากกันด้วยครับอีสานพันสปอร์ตอุดเวียกทีม เบิ่มหนาว่างกับยูเมืองเลยครับ มันหมานทริปนี้ครับหกตัว ดวงสิบหาหลังเทศน้ำหอมไหม ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ครับขอบคุณทุกหัวใจ ขอบคุณครับพี่น้อง มันหมานครับ